เอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะเด็กๆไม่ควรรับชม ก็ละก็กราบสวัสดีไม่รักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับไอ้ฮุกตัวเดิมนะอาสล็อตสาวบ้านนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้ฮุกมาอยู่ในหน้าเกมเรามาจองเวซ่องเนาะก็ตามกลุ่มอะไรจ้ะทุกคนจ้ากลุ่มก็เป็นกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกง่ายแตกดีของเกมนะจ๊ะซึ่งมีมาจองซ่องอยู่ด้วยเนาะในวันนี้ที่ฮุกมาตรงมาตามกันละเอ้า <coughs> เข้าเกมกันดีกว่า ใครที่อยากเข้ากลุ่มอะบอกก่อนลืมใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะคอมเมนต์แรกที่ฮุกปักหมุดเอาไว้เด้อมาเล่นกันเลย ไล่ bet ยังไงให้ได้ bet หนักๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ก็พยายามเล่นและเปิดไปก่อนด้วย bet น้อยๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆขยับกันไปดีกว่า แตกรอบหนึ่งพยายามปรับเปลี่ยน bet ไปเรื่อยๆ <coughs> แตกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าอันนี้คือการแตกแล้วฮุกจะปรับ bet ลง ไรฮะ combo ดีๆไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้าสวยงามยังไง เห็นว่า combo จะไม่ค่อยมีแล้วสวยงามตรงนี้ยังไงละไว้เชื่อมไปละเอ้ยแตกมา18 บาทแล้วไว้ตรงนี้ก็เชื่อมไปอีก step นี้บอกเลยว่าดีนะจ๊ะทุกคนจ้าเห็นเขาเล่นกันมาเยอะแยะมากมายละตอนนี้ หมาเปิดมาก็รางวัลละก้อนตรงก้อนโตไปหนึ่งที อวดหน่อยอวดหน่อยแม่ มา ไปจ้ะทุกคนจ้าปรับ bet 3เนาะ ตะกี้ bet 3แตกกันฮุกเล่น bet 4ดีกว่า สวยงามเรียบร้อยยังไงตรงนี้ไอ้ combo ไม่มา เอา เปิด combo ถ้า combo น้อยก็จัดไปก่อนต่ำๆ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าว้ายไม่มา ตกใจนึกว่าจะแบบมี combo ดีๆมาซะหน่อยโปร ยังไงวาย2ตัวตรงนี้เอ้ยสวยงามเรียบร้อย54 บาท2ขีดแตกไปแล้วยังมีอีก2จุดแตกมาอีกอยู่3จุดหรือ5จุดแต่ก็ไม่มี combo <coughs>
东园一点红。
อุ้ยเสียดายมากจ้ะทุกคนจ้าดูตัวท้องสิถ้ามีตัวอื่นมาเชื่อมหรือตัวอะไรมาเชื่อมนะฮุกบอกเลยว่าไล่กันไปยาวๆเนาะ แต่ว่ามันได้แค่นี้ก็เอาละแค่นี้กันไปก่อน
东园一点红。
สวยงาม63เรียบร้อยมามาตรงนี้ยังไงเอ้ยมีอยู่18 บาทแล้วก็เอ้ยไปต่ออีกเฮ้ยยังไงได้หรือเปล่าได้โถโถนึกว่าจะมีต่อกันอีกยาวๆก็เห็นมาอยู่แค่นี้โอ้ไอ้นุ่ม มาแต่ก็เปลี่ยนเบ็ดไว้ มาดูกันว่าวันนี้ฮวกจะไต่ไปได้ไกลแค่ไหนยังไงยังไงมามา21 บาท แล้วโอ้โห combo น้อย combo น้อยงั้นต้องถอยหลังนิดนึง ไป ไปโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย สวยงามจะก็จะเข้า free game กันไปเฉยเลยเอ้ย มา ไหนๆก็เข้า free game แล้วก็สวยๆงามๆหยดๆย้อยๆไปหนึ่งทีได้เด้อ
东园一点红。
ยังไงตัวท้องตัวท้องถือว่าหน้าถือว่าแน่นนะจ๊ะทุกคนจ้า
二条。二条。
สวยตรงนี้เรียบร้อยแถวแรกอู้ แถวแรกเสียดาย5 ขีดไม่มาจ้ะทุกคนจ้าถ้าแถวแรกนะ5 ขีดมาฮุกบอกเลยว่าแตกหนักแตกดีจริงๆแน่ๆ <coughs> ทุกคนสังเกตดูนะจ๊ะว่าตรงเนี้ยตัวทองดูดิแบบ5 ขีดตัวทองอะไรตรงเนี้ยเยอะมากๆจ้ะทุกคนจ้า
五条。
หมายังไงสวยงามเรียบร้อย28 บาทวาย2ตัวตรงนี้เชื่อมไปหรือเปล่าแต่ไม่เชื่อมเรามี scatter ลงมา2ตัวแต่ไม่มีอีกตัวลงมาก็บอกให้มันเป็นการแตกในนะจ๊ะ
五条。五条。
อีกรอบก็น่าจะหมดใน free game มันจะรู้จะจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไรเนาะไม่น่ามาเข้าฟรีตรง bet 3เลยตะกี้ฮุกน่าจะฝืนเล่น bet 5กันไปหน่อยเนาะ <coughs> ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวข้อย้ำ bet 5อีกสักรอบละกันแล้วเราไปแบบ bet ทุ่งๆกันมานิดหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ย ทำไม combo ไม่มีเลยจ้ะจ้า มา
二条。
เอ๊ะทุกคนจ้าทำไมรู้สึกว่า combo หายไปไหนหมดเลยเนี่ย โอ้ยฮูกว่าถ้ามันกินขนาดนี้นะจ๊ะทุกคนฮูกว่าปรับไปสูงๆไปเลยจ้ะเพราะว่าถ้าโอกาสแตกมันมามันอาจจะได้แตกตรงไปสูงๆเนาะยังไงยังไงแต่ไม่น่าจะมีหรอกอย่างเงี้ย
5条。
โอ้โหจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้โห combo ไม่เห็นจะมาเลยจ้ะทุกคนจ้า combo ดีๆก็แบบ น้อยมากกะแต่เล่น bet หนักๆซะหน่อย ตรงนี้ยังไงมามา สวยงามเรียบร้อยจ้ะแล้วก็ เอาแค่นี้เลย คือนี่ฮูเล่น bet 10นะเฮ้ย คือจะได้กันอย่างนี้เลยเลย ไป มาได้ละมาได้ละ combo โอ้ย6 บาท ใจจะขาดแล้วเอ้ย combo ออกยากมากจริงๆจ้ะทุกคนจ้า เดี๋ยวฮูว่าลองปรับ bet ลงดูก่อนเนาะมา สวย combo ยังไง ยังไงไปต่อหรือเปล่าเฮ้ยเขียวนะเนี่ยโดนเขียวนะเนี่ยเรียบร้อยจะ18 บาทแล้วก็ ยังมี combo อยู่มาอีก100 กว่าบาทเฮ้ยสวย มาแล้วจ้ะทุกคนจ้าเริ่มมาแล้วจ้ะ100 กว่าบาทแล้วจะแตกมาอีกตอนนี้300 กว่าบาทแล้วได้รวมกันไปยังไงฟรีเกมไม่เข้าโอ้โห สุดยอดจากเงินรางวัลเมกะ322 บาท อาฮุกห่อใจกันเราไปเล่นกันที่ bet 20เลยนะจ๊ะทุกคนจ้าอันนี้ถือว่าเป็นการเล่นที่เสี่ยงเนาะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงตามฮูกก็ลองดูจ้ะ เขาเรียกว่าโคตรเสี่ยงชีวิต เสี่ยงชีวิตเดี๋ยวฮูกจะกลับไปสู้ชีวิต สวยงามเรียบร้อย50 บาทยังไงแถวแรกอุ้ยแถวแรกไม่มี5ขีดถ้ามี5ขีดบอกเลยว่า200 300ขั้นต่ำจะตุ้ยตัวทองเยอะขนาดนี้แต่ ไม่มีคอมโบ อะไรวะเนี่ยลองไล่ไปก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวลงแล้วด้วยความรวดเร็ว ไอ้หนูนี่คือกะจะไม่คอมโบดีๆให้ฉันเลยเหรอดูดิ อาจจะมีแบบบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่แบบมีตัวถูกๆกับจัดเรียบร้อยวาย2ตัวตรงนี้ยังไงยังไงกว่าจะคอมโบสวยงาม3จุด24 บาทแล้วก็ยังมี2ขีดอยู่เป็นวายแถว2ตรงนี้เชื่อมไปกับอะไรนะสวยงาม310 บาทเฮ้ยมาแล้วจ้ะมี5จุดต่ออยู่เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดมาอีก100กว่าบาทตรงนี้แล้วยังไงโอ้โห เงินรางวัลก้อนโต509 บาท อุ้ย2 จุดยังไงยังไงยังไงละเชื่อมไปตรงนี้ละ280วาย3ตัวบอกเลยไม่ผิดหวังจะดอกนี้1,728 บาท โอ้โห ทุกคนจ้า สุดจริงๆสุดในรุ่นแตกดีขนาดนี้บอกเลยว่าอุ้ยยอมใจจริงๆจ้าทุกคนจ้ามา ไม่น่าจะย้ำ bet นี้ได้แล้วจ้าทุกคนจ้างั้นหูข้อรองไป bet 30เนาะอันนี้คือเล่นแบบวัดใจกันเลยจ้าทุกคนจ้ามา เรามาดูกันว่าแม่มาจองซ่องจะใจพ่อฮูกดีเท่าไร อุ้ยกินหนักนะเนี่ย แต่ว่าไปนะตัวเธอกินแรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ไม่มีคอมโบออกเลยจ้ะทุกคนจ้ะ หนักจริงๆฮูกว่ามา เฮ้ยยังไงตัวรองตรงนี้เรียบร้อยข้อคอมโบสวยๆงามๆ5 ขีด5 ขีด5 ขีดมาจริงๆจ้ะทุกคนจ้ามาแล้วมาแล้วฮุกลอกเลยว่าก็100 กว่าบาท อะไรครับเนี่ย ฉันว่ามันอาจจะคอมโบออกยากไปนิดนึงเนาะแต่ว่าก็เล่นกันได้ยาวๆอยู่นะไล่กันไปได้โดยชัวร์ๆอยู่เด้อ แต่ว่า bet 30ไม่ค่อยออกเดี๋ยวฮูกจะลองไปเล่นกันที่ bet 20เนาะถอยหลังดีกว่าเราไม่น่าจะฝืนเล่นกันมากเกินไปนะถ้าเราฝืนปรับ bet จนสูงขึ้นสูงขึ้นมันอาจจะหมดในสักรอบหนึ่งก็ได้ทุกคนจ้า
好歹让我吃一个嘛。
เราก็ต้องเล่นด้วยความไม่ประมาทเดี๋ยวก่อนเปิดเทอร์โบ อะแต่เล่นมาไม่ได้เปิดเทอร์โบนะจ๊ะทุกคนจ้า เรียบร้อยอย่างไงตรงนี้ซ่องขีดได้อยู่เรียบร้อยอย่าง อุ้ยเจ็บนะเนี่ย คอมโบออกยากด้วยแต่ฮูกรู้สึกแบบถูกชะโลกถูกชะตากับ bet 20ยังไงไม่รู้จ้ะทุกจ้าเดี๋ยวรอรู้คอมโบกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ
二条
เอาเฮ้ยยังไงตรงนี้เรียบร้อยจะ400กว่าบาทแล้วมีคอมโบตัวเองอุ้ย1,728 บาทอีกแล้ว2,346โอ้ยสวยงามสุดงามยอดยดย้อยอะไรวะเนี่ย แต่รู้ว่าใจดีจริงๆจ้าเราก็จ้ามาจองซ่องเนาะเพราะว่าช่วงนี้โอกาสแตกของมาจองซ่องมันก็เยอะมากๆนะ จะมีอีกหรือเปล่าคอมโบจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่าไม่มีแล้ว ยังไงยังไงวายตรงนี้เรียบร้อยจะเชื่อมไปอีก100กว่าบาทแล้ววายแถว2เชื่อมไปตรงนี้แต่งมาเป็นวายแถวกลางเชื่อมไปสวยงามวายแต่งมา3ตัวตรงนี้2,200 2,025มา200อะไรล่ะโอ้โหสวยจริงๆเนี่ยทุกคนจ้า แม่ มาอุ้ยเลขสวยจ้ะทุกคนจ้าเลขสวยมากๆจ้ะ5,599.90 สตางค์ เหมาะเม่งสำหรับในการที่จะเพาะ เอาละใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มตามฮูกนะจ๊ะแตกแบบนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ฮูกปักหมุดเอาไว้เลยเด้อ อ่ะสำหรับวันนี้ฮูกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า จุ๊บกิ้ว